สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ในวันที่เราวิ่งไล่ตามความสำเร็จ วิ่งตามเงินทอง ชื่อเสียง หรืออะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันคือความมั่นคงของชีวิต แต่ลึกๆแล้ว ในใจมันกลับรู้สึกว่างเปล่า หวงหวง เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป เราอาจจะมีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันหรู มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แต่ทำไมพายุลูกเล็กๆ ของชีวิตพัดเข้ามาทีไร ทั้งความผิดหวัง คำพูดคนอื่น หรือความไม่แน่นอนต่างๆ กลับทำให้ความมั่งคั่งที่เราสร้างมาทั้งชีวิต ดูสั่นคลอนไปหมดเลย วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง พอร์ตการลงทุนอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นพอร์ตที่ไม่ผันผวนไปตามตลาดหุ้น ไม่ได้ขึ้นลงตามเศรษฐกิจโลก และที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ พอร์ตนี้มีชื่อเรียกว่า
อริยทรัพย์
หรือทรัพย์สมบัติอันประเสริฐ 7 ประการค่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีกันเนี่ยค่ะ ท่านเรียกว่าเป็นทรัพย์ภายนอก ที่มันมีเจ้าของร่วมเยอะแยะไปหมด ทั้งไฟที่อาจจะไหม้ได้ น้ำที่อาจจะท่วมได้ โจรที่อาจจะขโมยได้ หรือแม้แต่ทายาทที่ไม่ดี ก็อาจจะผลาญให้หมดไปได้ แต่
อริยทรัพย์
นี้คือทรัพย์ภายใน เป็นสมบัติแท้ ๆ ที่จะติดตามตัวเราไปทุกที่ทุกเวลา เป็นเกราะป้องกันใจ เป็นภูมิคุ้มกันความทุกข์ และเป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาค่อยๆ เปิดดูพอร์ตการลงทุนทางจิตวิญญาณนี้ไปพร้อมๆ กันนะคะ มาดูกันว่าทรัพย์สมบัติทั้ง 7 อย่างนี้มีอะไรบ้าง และเราจะเริ่มสะสมมันในยุคดิจิทัลแบบนี้ได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ทรัพย์สมบัติชิ้นแรกในพอร์ตของเรามีชื่อว่าศรัทธาค่ะ พอพูดคำว่าศรัทธา หลายคนอาจจะนึกถึงการเชื่อแบบงมงาย หรือการต้องเชื่อตามๆกันไป แต่ในทางธรรมแล้วศรัทธาไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ศรัทธาในที่นี้คือ ความเชื่อมั่นที่ประกอบด้วยเหตุผล ลองนึกภาพตามนะคะ ศรัทธาเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงของรถยนต์ค่ะ ต่อให้เรามีรถที่วิเศษแค่ไหน มี GPS นำทางที่ดีเยี่ยมแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีน้ำมัน รถก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีค่ะ ศรัทธาในทางพุทธศาสนาหลักๆ คือความเชื่อมั่น 4 อย่างค่ะ เชื่อในเรื่องกรรม เชื่อว่าการกระทำของเรามีผลเสมอ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว อาจจะไม่ได้เห็นผลตานตาวันนี้พรุ่งนี้เหมือนกดปุ่มรีโมท แต่มันส่งผลแน่นอนค่ะ เชื่อในผลของกรรม เชื่อว่าสิ่งที่เราเจอนั้นเป็นผลมาจากการกระทำของเราเอง เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน ทุกคนต่างมีเส้นทางและบทเรียนของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ เชื่อในปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าคำสอนของพระองค์เป็นหนทางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ได้จริง ทีนี้เราจะประยุกต์ใช้ศรัทธาในยุคสมัยนี้ยังไงดีคะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ ศรัทธาคือการเชื่อมั่นในศักยภาพของการเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นของตัวเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้าย ความสิ้นหวัง ความขัดแย้ง การมีศรัทธาคือการที่เรายังเชื่อมั่นว่าความดีงามมันมีอยู่จริง เชื่อว่าการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ของเราในแต่ละวันมันมีความหมาย เชื่อว่าการที่เราพยายามขัดเกลาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ใจเย็นขึ้น มีเมตตามากขึ้น มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และมีคุณค่า ศรัทธาคือการตื่นเช้ามาแล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน ศรัทธาคือการที่เราเห็นคนทำไม่ดี แล้วเราไม่คล้อยตาม แต่ยังเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ศรัทธาคือการที่เรากล้าที่จะลงทุนลงแรงกับการพัฒนาตัวเอง เพราะเราเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ มันคือความเชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำ ไม่ใช่แค่การนั่งรอปาฏิหาริย์ค่ะ นี่คือทรัพย์ชิ้นแรกที่เราต้องเติมให้เต็มถังอยู่เสมอ เพราะมันคือพลังในการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตค่ะ พอเรามีเชื้อเพลิงแล้ว ทรัพย์สมบัติชิ้นที่สองที่จะทำให้รถของเราวิ่งไปบนถนนได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ก็คือ ศีลค่ะ หลายคนได้ยินคำว่าศีล แล้วอาจจะรู้สึกอึดอัด เหมือนเป็นกฎข้อห้ามที่มาจำกัดอิสรภาพใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วอยากให้ลองมองศีลในมุมใหม่ค่ะ ศีลคือระบบปฏิบัติการหรือ operating system ของชีวิตค่ะ ลองนึกถึงคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนของเราสิคะ ถ้าไม่มีระบบปฏิบัติการที่ดีอย่าง iOS หรือ Android ที่คอยจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบ เราก็คงใช้งานแอปต่างๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เผลอๆ อาจจะติดไวรัสจนเครื่องพังไปเลย ศีลก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลยค่ะ ศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันคือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่ใช่ข้อห้ามเพื่อมาลงโทษนะคะ
แต่เป็นกรอบที่ช่วยป้องกันชีวิตเราจากไวรัสร้ายๆที่เรียกว่า
ความเดือดร้อนใจค่ะ การไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นคือข้อ1ทำให้ใจเราอ่อนโยน ปลอดโปร่ง ไม่ต้องหวาดระแวง การไม่เอาของคนอื่นมาคือข้อ 2ทำให้เรามีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัว การซื่อสัตย์ในความรัก คือข้อ 3 สร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างความไว้วางใจให้กันและกัน การพูดแต่ความจริงคือข้อ 4 ทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ ใครๆก็อยากคบหา การมีสติสัมปชัญญะคือข้อ 5 ทำให้เราควบคุมตัวเองได้ ไม่ทำอะไรผิดพลาดลงไป เพราะความมึนเมา ในยุคนี้ ศีลยังประยุกต์ไปถึงศีลบนโลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ใช้คำพูดทำร้ายคนอื่นในคอมเมนต์ คือวจีสุจริต ไม่แชร์ข่าวปลอม คือไม่มุสา ไม่ไปขโมยผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คือไม่ล่วงอทินนา ทั้งหมดนี้คือการรักษาศีลในโลกยุคใหม่ ที่จะช่วยให้สังคมออนไลน์ของเราน่าอยู่ขึ้น และใจเราก็สงบขึ้นด้วยค่ะ การมีศีลจึงไม่ใช่ความอึดอัด แต่คืออิสรภาพที่แท้จริงค่ะ อิสระจากความกังวล ความหวาดระแวง และความรู้สึกผิด มันคือการสร้างพื้นฐานชีวิตที่สะอาดและมั่นคง เพื่อให้เราพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไปค่ะ ทรัพย์สมบัติลำดับที่ 3 และ 4 มักจะมาคู่กันเสมอเหมือนเป็นพี่น้องฝาแฝดเลยค่ะ นั่นก็คือ หิริ และโอตตัปปะ พระพุทธเจ้าท่านยกย่องธรรมะสองข้อนี้ว่า เป็นธรรมะคุ้มครองโลก หรือเทวธรรมเลยนะคะ เพราะถ้าโลกเราขาดสองสิ่งนี้ไป สังคมมนุษย์ก็อาจจะไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานเลย หิริคือ ความละอายต่อบาป โอตตัปปะคือ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป ฟังดูอาจจะคล้ายกัน แต่มีความต่างที่ลึกซึ้งนะคะ หิริเปรียบเหมือนความรู้สึกภายในของเราค่ะ มันคือมโนธรรมสำนึก คือความรู้สึกรังเกียจความชั่วจากใจจริง เหมือนเราไม่อยากเข้าใกล้สิ่งสกปรกโสโครกเลยค่ะ หิริคือความรู้สึกว่า ฉันเป็นคนดีนะ เรื่องแบบเนี้ยฉันทำไม่ลงหรอก มันเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของฉัน มันคือการเคารพตัวเองค่ะ คนที่มีหิริ ต่อให้ไม่มีใครเห็น อยู่ในที่ลับแค่ไหน ก็ไม่ทำความชั่ว เพราะละอายใจตัวเอง ส่วนโอตตัปปะเปรียบเหมือนการมองไปถึงผลกระทบภายนอกค่ะ มันคือความกลัวในผลที่จะตามมา กลัวว่าทำไปแล้วพ่อแม่จะเสียใจ กลัวคนอื่นจะดูถูกเหยียดหยาม กลัวจะติดคุกติดตาราง และที่สำคัญคือกลัวผลของกรรมที่จะตามมาในอนาคต ถ้าจะเปรียบเทียบกับยุคนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะคะ หิริคือ ตอนที่เรากำลังจะโกงข้อสอบ แล้วมีความคิดแวบขึ้นมาว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า มันน่ารังเกียจ การทำแบบนี้มันลดคุณค่าในตัวเอง โอตตัปปะคือ ความคิดที่ตามมาว่า ถ้าโดนจับได้จะโดนปรับตก อายเพื่อน อนาคตจะเสีย พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนนะ หรืออาจจะโดนฟ้องร้องได้เลยนะ หิริและโอตตัปปะจึงเป็นเหมือนเบรกชั้นดี และสัญญาณเตือนภัยที่คอยปกป้องเราไม่ให้ถลำลึกลงไปในทางที่ผิด เป็นทรัพย์ที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนที่สังคมไว้ใจได้ค่ะ
มาถึงทรัพย์ชิ้นที่ 5 กันแล้วค่ะ ชิ้นนี้สำคัญมากๆในยุคข้อมูลข่าวสารเลย นั่นคือ พาหุสัจจะ คำว่าพาหุแปลว่ามาก สัจจะในที่นี้หมายถึงการฟังหรือความรู้ ดังนั้น พาหุสัจจะจึงแปลว่า ความเป็นผู้ได้ฟังมาก หรือความเป็นผู้คงแก่เรียน ในสมัยพุทธกาลก็คือการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนให้เข้าใจอย่างท่องแท้ แต่ในยุคปัจจุบัน พาหุสัจจะสามารถประยุกต์ให้กว้างขึ้นได้อีกค่ะ มันคือการเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเอง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ความรู้เมื่อวานอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในวันนี้ การมีพาหุสัจจะคือการที่เราไม่หยุดนิ่ง ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางโลกเพื่อพัฒนาอาชีพ หรือความรู้ทางธรรมเพื่อพัฒนาจิตใจ แต่หัวใจของพาหุสัจจะในยุคนี้ ไม่ใช่แค่การรับข้อมูลเยอะๆนะคะ แต่มันคือการมีทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วย ทุกวันนี้เราถูกท่วมท้นไปด้วยข้อมูลข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย คนที่มีพาหุสัจจะจะไม่ใช่แค่เห็นแล้วเชื่อ เห็นแล้วแชร์ แต่จะฟังด้วยใจที่เป็นกลาง ตั้งคำถามว่า ข้อมูลนี้มาจากไหน แหล่งข่าวน่าเชื่อถือไหม พิจารณาหาเหตุผล เรื่องนี้มีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เทียบเคียงกับหลักความจริง มันขัดกับหลักเหตุผลหรือหลักศีลธรรมพื้นฐานหรือไม่ คนที่มีพาหุสัจจะจะเป็นคนที่มีบทสนทนาที่น่าสนใจ เป็นคนที่มีความลุ่มลึกในความคิด ไม่ตัดสินอะไรผิวเผิน และที่สำคัญจะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม และวาทกรรมที่สร้างความเกลียดชังได้ง่ายๆ การสะสมทรัพย์ข้อนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากการอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม ฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์ ลงเรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ หรือแม้แต่การตั้งใจฟังธรรมะ ทุกอย่างล้วนเป็นการเติมพาหุสัจจะให้กับคลังปัญญาของเราได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ทรัพย์ชิ้นที่ 6 เป็นทรัพย์ที่ยิ่งให้ ยิ่งสละออกไป กลับยิ่งเพิ่มพูนในใจเราค่ะ นั่นคือจาคะ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าจาคะคือการบริจาคเงินหรือสิ่งของเพียงอย่างเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกต้องและดีงามมากๆค่ะ แต่ความหมายของจาคะนั้นลึกซึ้งและกว้างกว่านั้นมาก จาคะคือความเสียสละ คือการสละสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อความดีงามออกไปจากใจ แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นข้าศึกของใจเรา ความตระหนี่ถี่เหนียว จาคะคือการสละความเห็นแก่ตัว พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ กำลังกาย หรือแม้แต่กำลังใจ ให้กับคนที่ลำบากกว่า กิเลสและอารมณ์ขุ่นมัว จาคะคือการสละความโกรธด้วยการให้อภัย สละความอิจฉาริษยาด้วยการแสดงความยินดี คือมุทิตาจิต สละความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วเปิดใจรับฟังคนอื่น และที่สุดยอดของจาคะ คือการสละความเป็นตัวเราของเราออกไป ในชีวิตประจำวันเราฝึกจาคะได้ตลอดเวลาเลยนะคะ การให้ที่นั่งบนรถไฟฟ้าให้กับคนที่ต้องการมากกว่า นั่นคือจาคะ การสละเวลาของเราเพื่อรับฟังปัญหาของเพื่อน นั่นคือจาคะ การเห็นคนโพสต์ความสำเร็จ แล้วเรากดไลค์พร้อมกับความรู้สึกยินดีจากใจจริง แทนที่จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ นั่นคือการสละความอิจฉา เป็นจาคะที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ การที่เราถูกใครบางคนทำร้ายจิตใจ แต่เราเลือกที่จะปล่อยและให้อภัย เพื่อให้ใจเราเป็นอิสระ นี่คือสุดยอดของการจาคะ เพื่อความสุขของตัวเองเลยค่ะ การฝึกจาคะเหมือนการดีท็อกซ์จิตใจค่ะ มันช่วยขจัดขยะทางอารมณ์ทำให้ใจเราเบา สบาย โปร่ง และมีพื้นที่ว่างสำหรับความสุขและความดีงามอื่นๆ ที่จะเข้ามาค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสมบัติชิ้นสุดท้าย ซึ่งเหมือนยอดมงกุฎของอริยทรัพย์ทั้งหมด นั่นคือปัญญาค่ะ ปัญญาในที่นี้
ไม่ได้หมายถึงความฉลาดหรือ IQ สูง แบบที่โลกเข้าใจกันนะคะ
คนที่เรียนเก่งมากๆ อาจที่ไม่มีปัญญาในทางธรรมเลยก็ได้ ปัญญาในทางพุทธศาสนาคือ ความรู้แจ้งแทงตลอดในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คือการรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน อนิจจัง การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ทุกขัง และทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนที่แท้จริง ให้เรายึดถือเป็นของเราได้เลย อนัตตา ปัญญาคือ GPS นำทางชีวิตที่แม่นยำที่สุด มันคือแสงสว่างที่ทำให้เรามองเห็นว่า อะไรคือปัญหาที่แท้จริง และอะไรคือทางแก้ไขที่ถูกต้อง คนที่มีปัญญาเมื่อเจอกับความสูญเสีย ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาของโลก และสามารถทำใจยอมรับได้เร็วขึ้น เมื่อเจอกับคำนินทา ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงลมปากที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่เก็บเอามาเป็นขยะในใจ เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต ก็จะใช้ความเข้าใจในเหตุผลมาพิจารณา ไม่ได้ใช้แค่อารมณ์หรือความอยากเป็นที่ตั้ง แล้วเราจะสร้างปัญญาได้อย่างไร ปัญญาเกิดได้3ทาง คือ สุตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การเรียนรู้ ก็คือการสร้างพาหุสัจจะนั่นเองค่ะ จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาไตร่ตรอง นำความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมาคิดหาเหตุผล และภาวนามยปัญญา และนี่คือปัญญาขั้นสูงสุดค่ะ คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติภาวนา เจริญสติ เจริญสมาธิ จนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นภายในจิตใจของเราเองค่ะ ปัญญาจึงเป็นทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือเครื่องมือที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต คือการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงค่ะ และนี่ก็คือพอร์ตการลงทุนที่มั่นคงที่สุดในชีวิต
อริยทรัพย์
7 ประการค่ะ ศรัทธาคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เราเริ่มต้น ศีลคือเกราะป้องกันที่ทำให้เราปลอดภัย หิริและโอตตัปปะ คือสัญญาณเตือนภัยไม่ให้เราหลงทาง พาหุสัจจะ คือคลังความรู้ที่ทำให้เราเท่าทันโลก จาคะ คือการสละออกที่ทำให้ใจเราเบาสบาย และปัญญา คือแสงสว่างที่นำทางให้เราไปสู่ความสุขที่แท้จริง ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงหรือตำแหน่ง เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตในโลกนี้ได้สะดวกสบายขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงทรัพย์สินภายนอกที่อาจจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อริยทรัพย์ทั้ง 7 นี้คือทรัพย์สินภายใน ที่เมื่อเราสร้างมันขึ้นมาแล้ว มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา เป็นความมั่งคั่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ และจะติดตามเราไปเป็นแสงสว่างนำทางในทุกๆที่ วันนี้ลองกลับมาสำรวจพอร์ตการลงทุนในใจของเราดูนะคะ ว่าเรามีทรัพย์สินข้อไหนมากน้อยแค่ไหน ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าบางข้อยังมีน้อยอยู่ ค่อยๆ เริ่มสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวัน แล้วคุณจะพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่ทำให้หัวใจของเราอิ่มเต็มและสงบสุขได้อย่างยั่งยืนนั้น อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ มันอยู่ในใจของเรานี่เอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและเปิดคลังสมบัติในหัวใจไปพร้อมๆ กันในวันนี้นะคะ ถ้าหากเรื่องราวในวันนี้เป็นประโยชน์ หรือพอจะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ให้กับใครได้ ก็อย่าลืมแบ่งปันความสุขนี้ต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยกันนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อคิดดีๆ และโปรเจกต์จรรโลงโลกด้วยธรรมะในครั้งต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงให้กับชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ